อ้าว <laughs> ตีไปกินเลย โคตรติงตัวนี้ ตกบุบกินแบบ โอ้โหเรดาร์เบี้ยว เรียบร้อยท่านผู้ชมเรียบร้อยเรียบร้อย อืม เรียบร้อยครับเดี๋ยว control เรือแป๊บนึงนะครับ อยู่บ่ อยู่บ่อยู่อยู่อยู่ อยู่ กิบเปิดได้ล่ะ
โอ้ตัวน้อง เศร้าละ
ตีง่ายแล้วปะ
บ่มันอันนั่น ตีปากไอ้บ่ออก
กราบสวัสดีนะครับนะนะ วันนี้เรา มาล่าปลาชะโดกันล่าทุกปลานะครับไม่ใช่แค่ปลาชะโดนะครับ เห็นว่าอาจจะปูน ได้เวลาทำการ ของฮีโร่
ดีมันไปนอกๆมัน เบอร์สองโทรหาคุณหมอ คิดว่า
กิบจีนมาให้
บ่แล้วไปตัว วีดีโอ
โอ้ ตัวนี้ตัวนี้กับแป้งมาด้วยนี่ เอาเฟืองรอบเจ็ดมาใส่ <laughs> เฮ้ย ปลาสูตรเลยนี่ อ้าว <laughs> ตีไปกินเลย โคตรติงตัวนี้ ตกบุบกินแบบ นี่ครับกระสูบ หืม โมเมน เฮ้ย โอ้คือคือไรจอดอ่ะ เฮ้ย โอ้ เอ้ยอยู่อยู่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมคนละตัวฝูงนี้ โอ้ใส่งามอยู่เด่นนี่ พอดีลาบ ผมว่าช่องช่องนี้เลย นั่น ช่องนี้อีหลี กัดไว้กัดวะ เออเออ นี่นะครับโอ้ไซส์งามๆ เออ <laughs> ปลาโดดตั้มหำ ไปแหละผมอ่ะเฮียแหละ
น้ำบัน
มัน
ระเบียบ
สิมันสิติดหูกันแหละครับอันนี้พูด
มาที่
มาครับท่านผู้ชมตบเด็กกันดีกว่า โอ้หลุด
คืนมาก่อน
โอ้
มีไซส์ครับมีไซส์ ไซส์ขีด โอ้ยกระเป๋าเดี๋ยวอันนี้ ใส่ไง
อืม
ย่านยังย่านมาเบ็ดฮะ
เมียน โอ้หลุดอีกเลย
โคตรง่ายเลย กินกับผม
อุ้ยปลาสูตร
โอ้กินเลยครับ
นี่ครับท่านผู้ชมปลากระสูบนะครับในคอกชะโดนะครับ
อ้าวกินเพิ่มไหมเนาะ โอ้มาดิ
เอาไว้ บ่ฮักไอ้บ่ฮักเชื่อผม
ไอ้นี่นี่ หาไป
ทางเขาหน้า จึ๊กจึ๊กเงี้ยเลย ไปหนาแล้ว <laughs> แต่ว่าผ่านมาแล้ว นี่นั่น มันเครื่องโล่แหละเครื่องโล่ปลาโดนี่ฮักอยู่
โอ้ มันเนี่ยเนี่ย
ขี้หมูถือมาแบบนี้
เดี๋ยวมาทางจีนนะให้ได้เห็นเลย
ถือออกแล้ว
โอ้ เสียระบบเบิด ไปไกลเลยมัน ยับพายเรือกัน
เดี๋ยวเพราะว่าต้องมีตัวเก็บตกแหละปลาสูตรนี่ โอ้ วันปลาโดซับเต็มเหนียวเลยบางอย่างนี่บินมาเลยนั่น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 ปลาสูตรปลาสูตร โอ้ยอีพ่ออีเมีย
แบบนี้
ที่เอาวะไอ้บ้า
เอาไปเลยน้ำมันใหญ่
ว้าว
น้ำมันใหญ่
ฟาดออก
ยังไปจวดอยู่
จวดได้รุ่นนี้
ติดภาพตัว เดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยว หาเงินซื้อแค่ไทยไว้จะปีน บ่เอาให้ฝรั่ง บ่เบิก
อืม
แต่เขาบอกคือจ้างสิคืออยู่
หักออกเลยบอยหักเลยเนาะ
ไก่ ต้องหักปี มันปีใหม่ นะ นี่ละ
เบี่ยงออกหน่อยนะฮะนี่เกาะหูกันดิสปูน
น้ำ ไปหมอง
เบย ติด เราจะไม่เน้นสับนะครับเพราะว่าเรากลัวนะครับ เอ๊ะระบบออโต้ หันหน้าเขากัน
กิน กินไปเลย
<laughs> ของไอ้คือเหลือทุกใหม่อยู่ มาเก้าแล้ว เบา
เงี้ยเป็น
โอ้สมพอมันกัดบ่อยู่หมากเบ็ดมันของ
ตามมาตามมาตามมา
ห่วย บ่ได้ตีเด่นแบบนี้
นวด ไม่อยู่
อุ้ย หึ เหมือนตีใหญ่
โอ้ยปลาสูตรตัวนั้น ปลาโดปลานั้นปลาสูตรทิ้ง คือไปอยู่จากใหม่วะ
โอ้ทะลุยะโด
มาเวียดยังมัน
ไปใส่เลย พี่ โอ้คอกแตกแล้ว
คือไปอยู่
โอ้โหเรดาร์เบี้ยว เรียบร้อยท่านผู้ชมเรียบร้อยเรียบร้อย อืม เรียบร้อยครับเดี๋ยว control เรือแป๊บนึงนะครับ อยู่บ่ อยู่บ่อยู่อยู่อยู่ อยู่ กิบเปิดได้ล่ะ
โอ้ตัวน้อง
พี่ก็ได้นะพี่ได้ทะลุปะ
โอ้ตัวเดียวอีกต่างหาก ระวัง
โอ้ทะทะลุ
อีกออกปลาหน่อย
มันบอกอ่าวะ ยกได้ปะโอ้ เสียงว่ะ จับได้ปะผมจับส่วนได้ปะ เอ้ย
แต่ท่านยังไว้ใจได้อยู่
อ่ะไอ้ สวยสวย หายเลย
ปลาที่ไม่ รู้สึกยังตื่นอยู่
อืม
นะ แม่แม่ ปลากินได้กินได้
มาแล้วครับ โอ้ มีสามกัวรุ่นนี้
ตัวนี้ตัวนี้ได้
อืม ไอ้น้อง
ใครอยู่เบ็ดเปลี่ยนใหม่
อืม
แถมมาเปลี่ยนมันย่านดี
เดี๋ยว โอ้สามกัว นี่นะครับท่านผู้ชม เอาไอ้โชว์ผลงานของเจ้าของเคียมไปแล้วจังหวะบางอย่างนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวจังถ่ายกล้องอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับท่านผู้ชมมี มีสามปลายนะครับตัวนี้ไม่ก็สามครึ่งไงสามห้าบวกนะครับตัวนี้ โอ้อาจารย์นะครับ สำเร็จไปหนึ่งตัว เมื่อกี้แบตหมดนะครับนะนะ ก็ได้ปลาป่ามาเพิ่มตัวหนึ่งตัวนี้ผมได้นะครับ นี่ นี่ประมาณโลโลนิดๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก ก็นะครับนะนะ วันนี้ก็ได้กันมาคนละแต้มนะครับตัวใหญ่ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม มาจนดำเลยวันนี้ ไปปิดคลิป